ต่อไปจะเป็นเรื่องของ exercises ก่อนหน้านี้นะครับ ครูก็ได้เคยให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด A B และ C ไปแล้วนะครับ แต่วันนี้จะมาทบทวนแบบฝึกหัด A B และ C สำหรับคนที่ยังไม่ได้ทำนะครับ สำหรับแบบฝึกหัด A นั้นเขาบอกว่าให้เราเนี่ย join the dots to form the numbers and name them นะครับ ก็คือให้เราลากเส้นตรงจุดๆเนี่ยนะครับ ให้เป็นตัวเลขนะครับ แล้วก็ให้ชื่อกับมันด้วยนะครับอ่ะอย่างเลข1นะครับ เราก็ลากแบบนี้นะง่ายๆ เลข 2 หนูก็ลากไปนะครับ ตามจุดๆที่เขากำหนดมานะครับ ลากให้ตรงจุดปะนะครับ เสร็จแล้วเราก็ต้อง name them หรือให้ชื่อกับตัวเลขเหล่านี้นะครับ ช่องแรกก็เป็น zero นะ เลข 1 ก็คือ one เลข 2 ก็คือ two แค่นี้เองนะครับ แล้วนักเรียนก็ทำต่อไปในช่องที่เหลือ สำหรับ exercise B นะครับเขาบอกว่า count and write the number of objects ให้เรานับแล้วก็เขียนจำนวนของสิ่งของหรือวัตถุเหล่านี้นะครับ ในช่องแรกนะครับ เราก็จะเห็นแซนด์วิชนะครับ ซึ่งมี 3 ชิ้นนะครับ 3 ชิ้นภาษาอังกฤษคือ three T H R E E three แล้วก็เขียนเลข 3 ลงไป ในช่องต่อไปเป็นดอกไม้นักเรียนก็นับนะครับ แล้วก็เขียนลงไปในช่องด้านล่างนี้ว่าดอกไม้มีกี่ดอก ทอฟฟี่มีกี่ชิ้นนะครับ Exercise C นะครับ ก็บอกว่าให้เราเนี่ย complete the table correctly ให้เราเติมตารางให้ถูกต้องนะครับ เรามาดูในข้อ 1 นะครับ ข้อ 1 นี้นะครับ ในช่องของเลขฮินดูอาราบิกเขามีเลข 0 มาให้นะครับ เพราะฉะนั้นใน 3 ช่องที่เหลือนี้ เราก็จะต้องใส่นะครับจำนวนหรือว่าคำที่เกี่ยวข้องกับเลข 0 นะครับ ที่มีความหมายเดียวกับ 0 ในช่องแรก diagram ซึ่งหมายถึงรูปภาพเนี่ยนะครับ ถ้าตรงนี้เป็นเลข 0 ในช่อง diagram เราก็ไม่ต้องเขียนอะไรนะครับ เลขไทยก็เป็นเลขไทยกลมๆนะครับ word ก็คือคำเนี่ยก็คือ zero ช่องที่2นะครับ มีดวงดาวมาให้ 1 ดวง เลขฮินดูอาราบิกก็ควรจะเป็นเลข 1 นะครับ เลขไทยก็คือเลข 1 ไทย ส่วนช่อง word เขาเขียนมาแล้วก็ไม่ต้องใส่นะครับ ช่องที่ 3 นะครับ มีเลข 2 ไทยมาให้ เห็นไหมครับ เราก็ต้องวาดดาว 2 ดวงนะ ในช่องเลขฮินดูอาราบิกก็เขียนเลข 2 แล้วก็ตรง word เราก็เขียน T W O ส่วนในช่องที่เหลือเหล่านี้นะครับ นักเรียนก็ใส่ให้ครบ ในแบบฝึกหัดที่ครูจะสั่งใหม่สำหรับวันนี้นะครับ ก็คือ exercise D ที่บอกว่า color the correct number of objects ให้เราระบายสีจำนวนของวัตถุให้ถูกต้องนะครับมาดูลูกโป่งนะครับเขากำหนดจำนวนมาว่าเป็น 6 เราก็ต้องระบายสีลูกโป่งไป 6 ลูก 6 ลูกนะครับ 1 2 3 4 5 6 แค่นี้เองนะครับ นักเรียนก็ระบายให้สวยงามนะครับ อันที่ 2 ไอศครีมเขาบอกว่า 9 นะครับ นักเรียนก็ระบายไอศครีมไป 9 ชิ้นนะครับ แล้วก็ทำใบไม้กับลูกบัสด้วยให้เสร็จสิ้นนะครับ และแบบฝึกหัดสุดท้ายของวันนี้นะครับก็คือ exercise E เขาบอกว่า answer the questions by counting the objects ก็คือการตอบคำถามด้วยการนับวัตถุที่กำหนดให้นะครับ ในช่องที่ 1 นะครับเขาก็บอกว่า how many cookies are there on the tray มีคุกกี้กี่ชิ้นนะในถาดนี้นะครับ หนูก็นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 มีกี่ชิ้น 8 ชิ้น หนูก็เขียนลงไปนะครับว่า 8 ชิ้น อีกอันนึงที่วันนี้ครูสอนในห้องเรียนแล้วนักเรียนงงกันหลายคนเลยนะครับ ก็ถามว่า how many things are there in the trolley นะครับ คือมีของกี่ชิ้นอยู่ในรถเข็น มีของกี่ชิ้นลูกมีไหม ไม่มีนะครับ ไม่มีเลยนะ เพราะฉะนั้นเราก็ตอบว่าเป็น 0 แค่นี้เองนะครับ ข้ออื่นๆก็ไม่ยากมากนัก นักเรียนก็นับจำนวนแล้วก็เขียนลงไป